ไอ้งบประมาณที่พูดถึงเมื่อกี้ระบบการแข่งขัน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยของเราอยู่อันดับ32ของโลกไปแข่งบ่ได้ตกป๋อมแข่งบ่ได้ตกป๋อม หรือมันจะมีปีหนึ่งมั่งได้ เหรียญทอง โอลิมปิกแต่มันเป็นวิชาชีววิทยา นั่นน่ะปีนั้นแล้วก็มีอีกปีหนึ่งไปได้ที่ <coughs> ไปแข่งวงดนตรี โยธวาทิต ของโรงเรียนแถวจังหวัดตราดไปแข่ง คือกันว่าเรื่องเรียนนี่ก็สิพอแข่งกับเขาได้อยู่ไทยฮะ แข่งเอาอีหลีน่ะบ่ผ่าน ตามพระราชบัญญัติการศึกษา ปี 2542 ประกาศในราชกิจจานุเบกษามาตั้งแต่วันที่ 14 สิงหาคม มาตราที่ 67 นั่นก็ระบุถึงว่าเราจะสนับสนุนกระบวนการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยียังไง เดี๋ยวนี้บ่มีปรากฏ เรามีความสามารถในเรื่องนี้ปัจจุบันนี่ยังไม่ถึง 10% คอมพิวเตอร์เฮาก็มีครบทุกโรงเรียนแล้ว แต่เราก็มีไว้เพื่อสอนเด็กเล่นเกม ตั้งแต่เปิดการ์ตูนรอมันเบิดชั่วโมงแล้ว สิงคโปร์มีประชากรปัจจุบันนี่เกือบ5 ล้าน 4.6 ล้าน อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของเขามากกว่าไทย8 เท่า 8 เท่า เนี่ย ของสิงคโปร์นะ ของเรานี่ไม่เรื่องไอ้ความที่จะว่าอยากจะอ่านมีนิสัยในการรักการอ่านการเรียนรู้นี่จึงมาตรา 7 มาตรา 8 ของพระราชบัญญัติการศึกษานี่บอกไว้เลยว่าการศึกษามีกี่ประเภทการศึกษาตลอดชีวิตการศึกษาอะไรยังไง จะต้องมีองค์ประกอบอะไรยังไงไปนั่งอยู่บนไหนบ่ได้หัวซ่าไม่ยังหยอกกันเล่นแล้วบางคนก็อ่านหนังสือการ์ตูน แต่มาไปที่ อเมริกา เวลานั่งบนรถเนี่ย จะชอบมองดู บางทีในป้ายรถเมล์คนมานั่งคอยรถเมล์คนฝรั่งเขาก็บอกกันในสองคน เขาอ่านหนังสือนิ่งเลยหมู่เขาเห็นเป็นปกตินี่ตามหัวลำโพงตามหมอชิดไปดูฝรั่ง นกเป็นฝรั่งขี่นกที่เมาเหล้ามายางเตะหมาอยู่น้ำมูนี่ อันนี้ฝรั่งขี่นกขี่หนูนี่ แต่ว่าไอ้ฝรั่งของแท้น่ะเขาจะศึกษามา นั่งถารถเมล์เขาอ่านหนังสือเล่มบุ้ยบักหมุนหัวนอนได้ ห้องเฮาเนี่ยหาวงาบงาบ นี่เขา ยูเนสโกเขาจึงทำโพลของเขาเหมือนกัน เขาว่าผู้สนใจการศึกษาเนี่ยเขาเอาเพียงหนังสือพิมพ์อย่างเดียว ของฮ่องกงเนี่ย72% ญี่ปุ่นร้อยละ 57.2 เกาหลีใต้ร้อยละ 40 สิงคโปร์ร้อยละ 36 มาเลเซียร้อยละ 14 ของไทยสนใจร้อยละ 3เอาก็มันติล่ะ คันว่าเรื่องสิกินเรื่องสิเล่นโอ้ยขึมกึมกึมขับรถออกมาเคลื่อนขบวนกันปานสิไป เล่นสงคราม เรามีวัฒนธรรมไม่เรียนอย่างนี้มันจะไปศึกษาตลอดชีพได้ยังไงเนาะนี่พี่น้อง บองประโอนแซมทรายกุณะกุณะนะ <laughs> มันไม่ได้มีสมองที่จะวิวัฒนาการอะไรเลยไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่มีสมองเพื่อจะศึกษาอะไรพระพุทธเจ้านี่ ก็ยังว่าพูดตอนเช้าวันนั้นให้ฟังไงไหม ถ้าหากว่าลูกแอปเปิลมันหล่นตุ๊บลงมาหมูเฮาแลนเก็บกินมันบอก กัดปวดเลยแต่ลูกแอปเปิลหล่นตุ๊บลงมาเซอร์ไอแซคนิวตันเขารู้อะไร เขามันโมเมนสมองธรรมดา no common brain ไม่ใช่สมองธรรมดา แค่บักแอปเปิลหล่นตุ๊บลงมาในห้องกากเลย หมอหนึ่งอ่ะ อาร์คิมิดิส ไปตรวจสอบว่ามงกุฎของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมันมีอะไรผสมปลอมปนเข้ามาในทองนี่เท่าไหร่ คือจะได้ก็คือบ่ออกเมื่อนั้นไปอาบน้ำเขาทำที่อาบน้ำไว้เป็นที่สาธารณะ ก็แก้เปลื้องผ้าออกหมด อาบน้ำ ขณะที่หย่อนตัวลงไปในน้ำนั่นก็ แกก็น้ำมันก็ล้นขอบอ่างออกมาเท่ากับเนื้อที่ของตัวแก แกก็สามารถเข้าใจถึงหลักไอ้ตัวนี้ ค่าที่เขาปลอมอะไรเข้าไปนั่นนี่ ห้องกากกากหูแล้วหูแล้วสแลนโคโลโคโลไปผ่ากับบนุง ดีใจหลาย ผู้พิชิต ธรรมชาติ แม้เพียงด้วยความคิดนักปราชญ์โลกอย่างระดับนีนบอก็ดีไอน์สไตน์ก็ดีหรือท่าน ที่อยู่บนรถเข็นเนี่ย คนคนนี้นี่เก่งเขาเรียกว่าไอน์สไตน์สองเนี่ย พวกนี้ในปัจจุบันนี้เขาพูดถึงเรื่องที่ได้เรื่องฝากไว้ว่าจั่วหัวข้อเฉยๆ เช้าเมื่อวาน จั่วหัวข้อให้ วันนี้เราจะมาไฮไลท์ รายละเอียดตอนนี้ก็คิดว่าจั่วหัวได้พอสมควรนิดๆหน่อยๆต่อไปนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องว่าเราจะพูดเรื่องที่ว่า เข้าไปสู่หลักที่เล็กกว่าอะตอมระดับอนุภาคนี่เข้ามาสู่เรื่องของจิตนี่คือยังไง แต่ว่าก่อนที่จะไปก็ได้ทิ้งประเด็นไว้ 2-3 ประเด็นขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึง เมื่อกี้ได้พูดถึงพระอย่างเดียวที่ว่าพระหลงผิด แล้วก็ไปดำเนินบทบาทผิดกับญาติโยมเอาบทบาทไปใช้ในทางที่ผิดคิดว่าโยมจะพออกพอใจที่ไหนได้เป็นการประจบประแจงโยมแล้วโยมเข้ามาวัดเพราะมหรสพนะเข้ามาผิด ทีนี้ มาถึงครูเราบ้างครูเรานี่บางทีเรามีความเข้าใจผิดว่าที่เราไปดื่มเหล้ากับญาติกับโยมโอ้ยขออภัยกับประชาชน ทั่วไปเนี่ย เราก็เข้าใจว่านั่นคือเราไม่ถือเนื้อถือตัว เข้าใจว่านั่นคือการจูนเรากับเขาเข้ากันได้ เรากับเขาเข้ากันนี่เข้ากันได้หันหน้าเข้าหากัน คุ้นๆใช่ไหม <laughs> หันหน้าเข้าหากันนี่ คุ้นๆไอ้เราก็มีความเข้าใจผิดว่าไอ้ทำอย่างนั้นคือการไม่ถือเนื้อถือตัวตกลงเลยกลายเป็นผู้ติดเสพติดไปโดยที่เราไม่รู้ว่าปูชนียบุคคลคืออย่างไง พระกับ ครูนี่อันเดียวกันเลยนะถ้าพูดตามหลักอันเดียวกันจะต้องใช้ระเบียบเดียวเลย เราจะต้องเป็นคนสงบเสงี่ยมเป็นคนเป็นครูทั้งเส้นทั้งเอ็นทั้งผมเส้นผมถึงปลายเท้า บางคนนี่ไปเข้ากับประชาชนมากจนถึงกับตนเองถลำลึกเข้าไปเอา แต่มาคิดถึงครูที่สอนหนังสือตนเองมาปัจจุบันแกไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน ครูที่สอนอาตมาตั้งแต่สมัยจบป .4 อาตมาไม่เคยได้เรียนถึงป .6 จนเท่าเดี๋ยวนี้ ชีวิตยังเสียดายอยู่สมัยนั้นยังไม่มีถึงโรงเรียนป .6 หรอก ปีออกมานั่นแหละมีโรงเรียนป .6 เขามีแล้วแหละแต่เขายังไม่ไปตั้งนะยังกันดาร พอจบป .4 ปั๊บก็ละเหิดละเหตุละเหินไป รับจ้างตลอดจนถึงวันนี้ยังไม่เคยได้เรียนถึงป .6 ความรู้ก็มีจบแค่ป .4 นั่นเอง ครูคนนี้ก็ถูกแกก็ถูกอเปหิออกจากโรงเรียนเพราะ แอลกอฮอล์ นี่ก็พอมีความเข้าใจผิดว่าจะต้องไปเข้ากับชุมชนเขาการที่เราจะเข้าสังคมโดยไม่ต้องอาศัยอบายมุขมันก็เข้าได้ บางคนเถียงเลยโอ้ยมันก็มีแน่ ธรรมดาเนาะเข้าสังคมมันก็มีแน่ของมูนี่เพื่อนว่า ทำไมในหลวงท่านไปเข้าสังคมท่านไม่มีเหล้าคนไปนั่งถ่าต้อนรับเหล้าเป็นหลาน บ่เห็นเราอ่างโอ้ยมื้อนี้สิไปเข้าสังคมคนพ่ายขวดเบียร์นะมันกลกันต้องแดงต้องแดงมา บ่เห็นเราอ่าง เอาสิมาอ่างไปเข้าสังคมเวลาพาสิไปสวดบุญผีไปพ้อกันหลายๆองค์นี่มาเข้าปริวาสนี่คือบ่ว่าว่าโอ้หมู่เฮาคนละขวดเถาะคือบ่ว่า มันไม่สำคัญแต่เราไปอ้างสังคมสังคมแปลว่าไปด้วยกัน สังตัวนี้แปลว่า พร้อม กับดีขมะธาตุแปลว่าไปสังคมแปลว่าไปพร้อมกันไปด้วยกัน ไปทั้งหมด รู้ไหมว่าเขาทำเห็ดฟางเขาทำยังไง สังคมของเห็ดฟางคืออะไร สังคมของเห็ดนางลมเอาขี้เลื่อยซึ่งเป็นยาง ขี้เลื่อยยางมาจากยางใช่ไหมแล้วก็มียิบซ้ำกี่ส่วน มีแป้งขาวกี่ส่วน ใส่ผสมกันไปแล้วก็เอาหัวเชื้อใส่เข้าไปรัดเอาไปนึ่งแล้วมาไว้ให้เย็นแล้วก็มีการครอบมีการลดน้ำกี่วันมีสูตรของมันนั่นก็คือสังคมของพวกวัตถุ สังคมของร่างกายเราเหล่ามีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเนื้อเยื่อในกระดูกม้ามตับไตไส้ปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าดีเสลดน้องเลือดมันข้นน้ำมูกน้ำหูน้ำตาน้ำลาย น้ำมูด แล้วก็มีลมลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องล่างลมในท้องลมในไส้ลมหายใจ นอกจากนั้นก็มี ธาตุน้ำ ธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนี่คือสังคมของร่างกาย มันเป็นสังคมกันสังคมแปลว่าไปด้วยกันถ้ามันขาดองค์ประกอบมันก็ชำรุดไป อย่างพวกเรานั่งอยู่ได้ใช่ไหม เพราะเรามีลมตอนนี้ถ้าเราไม่มีลมเรานั่งไม่ได้ เขาเรียกว่าคนอัมพาตพาตเป็นภาษาบาลีมาจากคำว่าวาตะแต่ภาษาบาลีทุกคำเมื่อมันแปลงมันจะแปลงเป็นพอพาน อย่างคำว่านิวานก็เป็นนิพพาน อัมวาตก็เป็นอัมพาต อัมมะตัวนี้แปลว่าไม่ วาตะแปลว่าไม่มีลมที่เราเดินไปเดินมาได้นี่เพราะเรามีลมมันขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนของร่างกาย สังเกตเบิ่งเป็นอย่างบางคนเนี่ย เฮาใจมันสั่งอยู่แล้วแต่แขนมันบ่ไปนำเขาเอิ้นคนลอยคนเป็นอัมพาตมันไม่มีระบบขับเคลื่อนใจก็สั่งอยู่แต่มันบ่เฮ็ดนำ เนี่ย อันนี้คือเรื่องของ สังคมแล้วเราก็มาเข้าใจผิดก็มีแน่มีแน่ในที่สุดเราเป็นยังไงถูกสังคมกลืน เราถลำก้าวขาเข้าไป บ่ต้องมีก็ได้ตั้งเฮาเฮ็ดบุญพ่อบุญแม่นี่บางคนยังเว้ากันบ่มีเหล้าบ่มียาเขาบ่มาเซิ้นอย่าให้มันมา อย่าให้มันมาเขียนจดหมายไปบอกล่วงหน้าอีกว่ามึงอย่ามา ถ้ามาอย่างนี้มึงอย่ามาเขียนจดหมายบอกเลยมึงมามึงมีเรื่องแน่ <laughs> เอามันปานปุ่น เขียนจดหมายไปบอกล่วงหน้าโพดตัวไหนยังเปรียบว่าโอ้ยานเขาบ่มาว่ายานบ่มีคนมานั่นแห่งดีแห้ง ถ้ามาเพื่ออย่างนี้อย่ามาเลย ต้องให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างนี้อาตมานี่เป็นคนเด็ดขาดมาแต่ไหน ขนาดไปน้ำกันนี่ผู้ยิ่งผู้โมเดียวกันนี่เป็นผู้บ่าวน้ำกันนี่แซวผู้ยิ่งนี่ขอย่างหนีเลยเด้ บ่เคยเว้าเล่นเว้าอีหลีถามเขาก็ถามไปเป็นอย่างสิไปแซวเขาเห็นอย่าง มันไม่มีประโยชน์ประยังอะไรทำอะไรทำไม่มีเรานี่ว่ากอกมึงมีสิทธิ์กอกก็บ่กินนี่ไหม โมจับขึงพืชเอาเราแม่ของเทราดกอกเข้าปากกอกกูไปโรดบ่เครียดให้โม เฮาก็ทำทาอมไว้หน่อยๆบ่ให้เขาลงไปในลำคอพอลุกขึ้นก็ค่ายถิ่ม ก็ดีน้ำเขาบ่ได้พิษเขาบ่ได้กิน ศาสตร์นี่ว่าสิให้มันล่วงลงไปในลำคอเป็นเด็ดขาดสิ่งไม่เป็นประโยชน์เหล่านี้ มันต้องเด็ดขาดเบ็ดเสร็จปฏิวัติ